มาครับ วันนี้แอดจะพามารับประทานปลาหมอคางดำซึ่งณตอนนี้ก็กลายเป็นวาระแห่งชาติไปแล้ว รับประทานได้จริงทำได้หลากหลายเมนู ไปดูกันว่าวันนี้แม่ครัวจะเอาปลาหมอคางดำจัดสรรเป็นเมนูอะไรกันบ้าง เมนูแรกขอแนะนำปลาหมอคางดำนึ่งมะนาว เนื้อแน่นๆ รสชาติถูกปาก เชื่อได้เลยว่าถ้าได้ชิมแล้วรับรองจะติดใจ ว่าแล้วก็ขอรับประทานให้เห็นเลยแล้วกัน ว่าปลาหมอคางดำนั้นรับประทานได้จริง
อร่อยครับ รสชาติดี
และก็ขอจัดให้อีกหนึ่งเมนู ปลาหมอคางดำทอดราดพริก เมนูนี้รสชาติจัดจ้าน เผ็ดหวานเปรี้ยวเค็ม ครบทุกรส รสชาติสัมผัสของเนื้อปลาหมอคางดำนั้น ไม่แตกต่างไปกับปลาหมอเทศหรือว่าปลานิลบ้านเราเลย มาครับ มารับประทานปลาหมอคางดำซึ่งเป็นวาระแห่งชาติให้หมดไปจากประเทศไทยเสียที